เสกปลาให้ว่ายทวนน้ำ อภิญญาควบคุมธรรมชาติ นี่คือเรื่องเล่าที่แสดงถึงอานุภาพของหลวงปู่ศุขในการควบคุมสิ่งมีชีวิตและธรรมชาติได้อย่างน่าทึ่ง ในสมัยที่หลวงปู่ยังคงธุดงค์และจำพรรษาอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า มีชาวบ้านพายเรือหาปลาในแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านหน้าวัดอยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง ขณะที่ชาวบ้านกำลังพายเรือกลับบ้าน พร้อมกับปลาที่จับได้เต็มลำ หลวงปู่ศุขได้เห็นเข้า จึงเอ่ยทักทายและขอปลาจากชาวบ้านเหล่านั้น เมื่อได้ปลามาแล้ว หลวงปู่ได้หยิบปลาตัวหนึ่งขึ้นมา วางบนฝ่ามือ ท่านได้บริกรรมคาถาพร้อมกับลูบไล้ไปบนตัวปลาเบาๆ จากนั้นก็โยนปลาตัวนั้นลงในแม่น้ำต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน แล้วลูกศิษย์ที่ยืนดูอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นสร้างความตกตะลึงแก่ทุกคน เพราะปลาตัวนั้นไม่ได้ว่ายตามกระแสน้ำลงไปเหมือนปลาทั่วไป แต่กลับว่ายทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากขึ้นไปอย่างรวดเร็ว แล้วว่ายหายลับไปในที่สุด ปาฏิหาริย์นี้แสดงให้เห็นถึงอำนาจจิตอันแกร่งกล้าของหลวงปู่ศุขที่สามารถแผ่เมตตาและควบคุมธาตุต่างๆ รวมถึงสิ่งมีชีวิตให้เป็นไปตามปรารถนาของท่านได้ เป็นเครื่องยืนยันถึงการเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ทรงอภิญญาอย่างแท้จริง